สวัสดีครับผมแอปนะครับก็ห่างหายไปนานกับการรีวิวงานนะครับก็ช่วงนี้ก็ พอดีมีอุปสรรคนิดนึงครับพอดีผมติดโควิดแล้วก็เพิ่งจะหายมานะครับแล้วก็ มีในเรื่องของสภาพอากาศเลยครับมรสุมเข้าก็ฝนตกต่อเนื่องนะครับเป็นสัปดาห์แล้วทุกวันเลย ก็เลยจะออกงานได้ช้านิดนึงนะครับแต่ว่างานก็ทำต่อเนื่อง อยู่ทุกวันนะครับ แล้วก็งานก็จะมีบางทีก็ด้วยความเร่งรีบเนี่ยก็จะ ทำเสร็จก็ด้วยงานที่มันเริ่มล่าช้าแล้วก็เลยรีบจัดส่งให้กับเจ้าของงานนะครับก็เลยรีวิวลงช่อง YouTube ไม่ครบถ้วนนะครับ แต่วันนี้นะครับก็จะมีตัวที่มันเป็นงานพิเศษแล้วก็นานๆที่จะเจอก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับเขาเรียกว่างานแก่นมะเกลือนะครับ ก็ เป็นแก่นล้วนๆเลยนะครับจะเป็นสีนี้เลยนะครับสีดำอันนี้ผมให้ดูนะครับ ตัวไม้ต่อไม้คาดกลางตรงนี้เป็นพยุงดำนะครับอันนี้เป็นมะเกลือ ดูสีเทียบกันนะครับ ก็มะเกลือจะยิ่งดำกว่าอีกนะครับเพราะดำสี เท่ายางรถยนต์เลยเนี่ย แต่ตัวนี้ตัวรางเป็นรางชิงชันนะครับแล้วก็ใช้สีย้อมของแก่นมะเกลือเนี่ยย้อม ก็เพราะว่าตัวรางเขาเองเนี่ยครับเขาจะ ไม้ด้วยธรรมชาติของไม้มะเกลือเนี่ยเขาจะไม่ได้มีเส้น ใหญ่ที่ปอดเพราะฉะนั้นเขาจะมีรูมีตาอยู่เนี่ยพอเอามาทำรางก็จะไม่ค่อยเหมาะมันจะปอก ก็แต่ว่าเรามาทำท้ายนี่จะสวยมากครับก็งานก็จะประมาณนี้เลย ก็จะเป็นงานที่แกะ checker ขึ้นสวยมากนะครับ แต่นี้ที่เห็นเป็นรอยคราบๆนี่รอยมือผมเองนะครับก็จะมีเพราะว่างานเป็นสีดำเนี่ยตอนจับถ้ามือเรามีคราบมันเนี่ยมันจะติดเห็นชัดเลย แต่ตัวงานแกะ checker จะขับงานได้สวยมากนะครับงานสไตล์แบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูไล่ไปตั้งแต่พันท้ายเลยนะครับทั้งสองฝั่ง อันนี้เปื้อนมือผมเฉยๆนะครับ อยากให้เห็นตัวงานเขา ตัวไม้ชนิดเนี้ยไม้ที่เป็นโคนสีดำๆเนี่ยครับจะแกะ checker ขึ้นมาก เนี่ยนะครับรายละเอียดของ checker ของเขา นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นงานที่ลูกค้า request มาลูกค้าถนัดงานเรียงรางนะครับก็เลยสั่งเป็นรางฝังทองเหลือง หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็สเปคของงานตัวนี้ เป็นงานเน้นโชว์แล้วก็ใช้งานไม่ได้สมบุกสมบันนะก็เลยสั่งช่วงชักตัวนี้60ครับแล้วก็ทิ้งปลายไว้50ปีกตัวนี้ก็เป็นปีก กว้าง55เซนครับ อันนี้เป็นให้เครดิตไว้นะครับตัวนี้เป็นปีกของช่างหยองนะครับเอาพร้อมชุดประกบปีกด้วยเลย เอาละตัวนี้ที่ขาก็เอาเป็นแบบดั้งเดิมนะครับเป็นขาสแตนเลสแล้วก็ ขึ้นลายให้เพื่อกันลื่นตัวนี้ผมก็เป็นงานมือนะครับ ส่วนข้อไกก็เป็นดำคอนะครับตัวนี้ ดำคอในงานเอกลักษณ์ของผมเลยแล้วก็เลี้ยวปลายปลายไม่ได้ใหญ่มากนะครับประมาณนิ้วโป้นะครับเราจะเห็นว่าเท่าโป้มือเนี่ย ก็โดยรวมแล้วก็ดูสมส่วนน่าใช้นะครับ งานตอนนี้ แล้วก็ไม้แก่นมะเกลือเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับ ข้อดีก็คือเหมือนปืนจะน้ำหนักเยอะ แต่ว่า balance ปืนจะดีมากนะครับข้อเนี่ยทิ้งน้ำหนักมาที่นี่หมดเลย ตอนถือใช้งานจะใช้งานค่อนข้างง่ายตัวนี้ครับ ก็โดยรวมงานสวยมากเลยครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวก็จะทำการจัดส่งนะครับ งานประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนถ้า rate ราคานะครับของงานสเปคประมาณนี้ถ้าเป็นเลงรางฝังทองเหลืองนะครับ ในเกรดของชิงชันกับตระกูลไม้มะเกลือ แล้วก็แกะ checker อะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 เศษๆนะครับ ก็ถ้าไม่แกะ checker ก็จะถูกลงมา1,000 กว่าบาท ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ต้องใช้ความปราณีตค่อนข้างสูงนะครับเพราะไม้มะเกลือเนี่ยตอนขัดยากครับ เพราะว่าขัดเป็นรอยแค่ขนแมวนิดเดียวเขาก็จะฟ้องหมดเลยเพราะเนื้อเขาเนียน แล้วด้วยความที่เป็นสีดำเดี๋ยวดูให้ดูนะครับ ความที่เขาเป็นสีดำเนี่ยเอาแค่มือจับนะครับ เนี่ยเป็นรอยแล้ว เพราะฉะนั้นตอนที่ขัดเนี่ยครับ ถ้าไม่เนียนแค่นิดเดียว จะเห็นฟ้องหมดเลย อย่างนี้ครับเห็นเป็นลายๆเนี่ย แต่ตาเปล่าผมแทบจะมองไม่เห็นนะครับ เห็นเป็นรอยลางอย่างเงี้ยครับ จริงๆด้วยตาเปล่าเนี่ยมองแทบไม่เห็นนะครับ เห็นน้อยมาก แต่ว่าด้วยพอสะท้อนแสงเนี่ยเหมือนเห็นขึ้นเป็นรอยชัดนะครับ แต่จริงๆถ้าเป็นกลางวันมองไม่เห็นเลยนะครับ อันนี้คือธรรมชาติของไม้ที่เขาละเอียดเนี่ยจะเป็นแบบนี้ แต่ตรงนี้เป็นไม้เก่ามากนะครับ เก่าจน มีเขาเรียกคราบเป็นหินปูนแทรกอยู่ ทั้งลำเลยนะครับ ในเนื้อของเขาเนี่ยตอนขึ้นงานก็เปลืองเครื่องมือครับ เพราะว่าหินปูนมันแข็ง กินเครื่องมือ ก็สำหรับท่านไหนที่ชอบงานสไตล์แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ